หารชีวิตผมเคยอยู่ที่นั่นนะครับเคยได้รู้จักที่นั่นมีโอกาสที่จะถูกทำร้ายร่างกาย มีโอกาสที่จะถูกสังหารหรือทำให้ตายไปแบบปริศนาเหมือนกับ สารวัตรปากมเหมือนกับ สารวัตรโจ้เหมือนกับหมอหยองหรือใครๆซึ่งเคยเกิดขึ้นแล้วก็ไม่สามารถ ทวงคืนความยุติธรรมได้อันนี้ก็เป็นความกังวลใจของเรานะครับ ขณะนี้ศิริภพภูมิพึ่งพุทธนะครับ ซึ่งเป็นนักศึกษาปริญญาโท กำลังเรียนอยู่ถูกคุมขังนะครับแล้วก็ผ่านมา1 ปีนะครับ ไม่ได้รับสิทธิการประกันตัวสิทธิประกันตัวเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญแต่เราถูกละเมิด ถูกทำให้ต้องถูกคุมขังนะครับสิริภพภูมิพึ่งพุทธก็เลยตัดสินใจ อดอาหาร ขณะนี้20 วันแล้วครับ อาการ ถึงขั้นวิกฤต เราไม่อยากให้ มี คนต้องเสียชีวิตจากการ ขอสิทธิพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญ เหมือนกับกรณีของเนติพร เสน่ห์สังคมหรือปุ้งนะฮะที่ หลายคนอาจจะเยาะเย้ยถากถางว่าทำไมไม่ตาย ก็ถึงขั้นเสียชีวิตจริงๆนะครับครั้งนี้ก็อยากจะให้กรรมาธิการกฎหมายยุติธรรมสิทธิมนุษยชน ลงไปคุยกับ ศิริภพ ลงไปดูว่าจะแก้ปัญหาการอดอาหารเพื่อ มิให้เกิดกรณีที่2นะครับเพราะว่าการเสียชีวิตระหว่างคุมขังขณะที่กำลังต่อสู้คดีเนี่ย จะทำให้ภาพลักษณ์ของสิทธิมนุษยชนของเราเนี่ยเสื่อมเสียไปอย่างยิ่งนะครับและมีผลกระทบ ต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ย FTA นะครับ คือEU หรือสหภาพยุโรป ก็มีความเห็นว่าถ้าจะตกลงการค้าระหว่างประเทศหรือทวิภาคีหรือ ใดๆระหว่างยุโรปกับประเทศไทยขณะนี้ก็ให้ทบทวนการแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 นะครับอันนี้ก็อยากจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ชี้ให้เห็นนะครับว่า สิทธิเสรีภาพของประชาชน ในการแสดงความคิดเห็น เป็นสิทธิมนุษยชนที่นานาชาติให้ความสนใจและมีผลต่อ การค้าระหว่างประเทศหรือระบบเศรษฐกิจในประเทศไทยด้วยอันนี้ก็อยากจะฝากให้ ทางกรรมาธิการเนี่ยเร่งรัดสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ให้ บรรจุวาระ ของประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับออกพระราชบัญญัติร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมประชาชนซึ่งรวม112ไปด้วยและนี่เป็นหนึ่ง ในสาเหตุหนึ่งที่ทำให้สิริภพภูมิพึ่งพุทธนะครับหรือขนุนต้องอดอาหารในขณะนี้นะครับและประการต่อมาเราเห็นว่า กฎหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 108/1 ให้อำนาจศาลในการใช้ดุลพินิจไม่ปล่อยตัวชั่วคราวหรือ ไม่ให้ประกันตัวซึ่งอันนี้เป็นเหตุให้ พวกเราซึ่งถูกกล่าวหา ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่แต่กลับถูกปฏิบัติให้เหมือนเป็นผู้คุมขัง ซึ่งขัดกับรัฐธรรมนูญขัดกับหลักสิทธิมนุษยชนอยู่ขณะนี้นะครับก็อยากจะให้ทางกรรมาธิการ ผลักดันแก้ไขประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเพื่อ ให้ได้สิทธิประกันตัวเป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชนนะครับ และสุดท้ายนะครับ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้นะครับ พรรคฝ่ายค้านจะต้องมุ่ง สู่ประเด็น เรื่องความล้มเหลวของการบริหารงานยุติธรรมของ รัฐบาลแพทองธารชินวัตรด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เคยหาเสียงไว้ว่าจะคืนความยุติธรรม จะปกป้องสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะครับก็หวังว่าเราจะได้ยินการอภิปรายของพรรคการเมืองฝ่ายค้านที่มีต่อเรื่องปัญหายุติธรรม ปัญหายุติธรรมมี น้ำหนักและมีความจำเป็นและความสำคัญเร่งด่วนนะครับ ถึงขั้นที่ขณะนี้ ผู้ที่ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนนั้น ถึงขั้นยอมเอาชีวิตต่อสู้นะครับเพื่อแลกกับความยุติธรรมเพื่อแลกกับสิทธิเสรีภาพนะครับเราจึงไม่สามารถเพิกเฉยเพื่อให้ เยาวชนคนรุ่นใหม่หรืออนาคตของชาติของเรานะครับต้อง สังเวยชีวิตไปแบบนี้นะครับก็อยากจะเรียกร้องให้สภา มีมติหรือดำเนินการประการใดเพื่อ ให้มีการปล่อยตัวนักโทษการเมืองไม่ว่าจะเป็นนิรโทษกรรม 112 หรือ ปล่อยตัวชั่วคราวตามกฎหมายครับ
ขอบคุณค่ะเนาะอันนี้ให้ต่อหลายอันมาก
ขอบคุณค่ะดิฉันทนายแจมค่ะศศินันท์ ธรรมนิธินันท์นะคะผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต11พรรคประชาชนแล้วก็ รองประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนค่ะวันนี้ก็มารับหนังสือนะคะจากกลุ่ม 24 มิถุนายนประชาธิปไตยกรณีของที่ขนุนนะคะอดอาหารจริงๆแล้วนะคะเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเองทางพรรคประชาชนนะคะโดยนำโดย หัวหน้าพรรคคุณเท้งค่ะก็ได้เข้าไปเยี่ยมขนุนในเรือนจำมาแล้วนะคะก็อย่างที่หลายๆท่านทราบค่ะว่าอาการตอนนี้ขนุนก็ไม่ได้สู้ดีนะแล้วก็ดูแล้วสุขภาพก็ดูจะแย่ลงเรื่อยๆเช่นเดียวกันค่ะเราก็ไม่อยากให้มีเหตุการณ์ซ้ำรอยของเหตุการณ์ของบุ้งค่ะซึ่งคณะกรรมการการกฎหมายของเราเองก็เคยมีการพิจารณาเรื่องของบุ้งมาแล้วครั้งหนึ่งเหมือนกันครั้งนี้เราก็จะนะคะพยายามจะบรรจุวาระนะคะในเรื่องของคุณขนุนนะคะให้ไวที่สุดรวมถึงในเรื่องของการแก้ไขนะประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาด้วยซึ่งอันนี้ก็เป็นนโยบายหลักของพรรคประชาชนนะคะที่เราจะแก้ไขมาตรานี้เลยโดยมี คุณสสลูกเกดชลธิชาแจ้งเร็วซึ่งอยู่ในคณะกรรมการเดียวกันเนี่ยร่างพรบร่างการแก้ไขกฎหมายนี้แล้วเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามในคณะกรรมาธิการเนี่ยเป็นการทำงานรวมกันของหลายๆพรรคการเมืองค่ะ ก็อาจจะต้องมีการขับเคลื่อนในนามของคณะกรรมาธิการด้วย อันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ทางพี่สมยศนะคะ เห็นถึงปัญหาแล้วก็นำร่างกฎหมายนี้มาเสนอต่อคณะกรรมาธิการค่ะ ก็ขอบคุณสื่อมวลชนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มาวันนี้ค่ะ ใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ มีคำถามไหมคะ ไม่มีคำถามค่ะทุกท่านเดี๋ยวขอเชิญแถลงข่าวชุดถัดไปได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ